พวกลือรู้ไหมคงจริงในชอกหนึ่งชาเป็นชีวิตจิตใจ ดังสุภาษิตที่ว่า ยี่เหยิงยี่เหยิงซือเฟยเตาสื่อชี้ตรงไหล
明码标价的那些物，非黑即白。
อย่างที่พวกลือ <coughs> อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าปัจจุบันผู้บริโภคหันมาให้ความสำคัญกับสุขภาพตัวเองมากขึ้น ในจีนเองก็เช่นกันครับ เพราะชาวจีนหันมาดื่มชาดูแลสุขภาพตัวเองกันมากขึ้นนั่นเอง บอกได้เลยครับว่าตอนนี้ตลาดชาในจีนบูมสุดๆ และกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ยังเปิดเผยอีกว่าในปี 2567 ที่ผ่านมาตลาดชาในจีนมีมูลค่ากว่า 3,500 ล้านหยวนอีกด้วยนะครับ ซึ่งเทรนด์หลักๆของตลาดชาจีนตอนนี้มี 3 เทรนด์นั่นก็คือเทรนด์กระแสสุขภาพ เช่นการลดน้ำตาล ไม่ใส่สารเติมแต่ง เทรนด์นวัตกรรม เช่น ชาที่ผสมกาแฟ ชาผสมโซดา หรือแม้แต่เบียร์คราฟต์ผสมชาเขาก็มีนะครับ และเทรนด์สุดท้ายเทรนด์เทคโนโลยีที่เขาใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะในการผลิต หรือจะเป็นการใช้บรรจุภัณฑ์ที่รักโลก และเขายังมีเทคโนโลยีที่เสริมสร้างประสบการณ์การดื่มชาด้วย AR และ VR อีกด้วยนะครับแจ๋วอ่ะนอกจากนี้กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศยังแนะนำอีกว่าธุรกิจชาในจีนไม่ได้ขายแค่ชาอีกต่อไป
แจ๋วอ่ะ
แต่คือการขายสุขภาพ ประสบการณ์และวัฒนธรรม ผู้ประกอบการไทยที่อยากจะเจาะตลาดต้องติดตามเทรนด์พวกนี้ให้ดี แล้วเราจะปั้นชาไทยไปสู่เวทีโลกได้แน่นอนครับ